สวัสดีครับพี่น้องชาวอีสานลั่นทุ่งนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งข้าวนาดำนะครับ อันนี้เป็นข้าวนาดำที่พี่น้องเบิ่งคลิปต้นๆนะครับสิเห็นการปักดำของเฮานะครับ โดยการดำเป็นแถวเป็นแนวนะครับ ใส่กล้าต้นเดียวนะครับตอนนี้ ระยะเวลาในการดำ3 เดือนนะครับ พี่น้องสิเห็นว่า ต้นกล้าหนึ่งต้นนะครับ ที่เฮาเอามาปักดำนะครับ ตอนนี้ก็แตกกอ กอหนึ่งก็ประมาณ 15ถึง20 ต้นนะครับต่อกอนะครับ ครับปรากฏว่า ค่อนข้างที่สวยงามนะครับ แตกต่างจากนาหว่านนะครับ ซึ่งนาหว่านต้องใช้ เมล็ดข้าวปลูกหลาย นะครับ แล้วก็มีหญ้า ขึ้น นะครับ อันนี้เฮาเป็นนาดำนะครับดำช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ระยะเวลาตอนนี้เดือนที่3นะครับ ข้าวก็แตกกอสวยงามนะครับ พร้อมที่สิออกรวง นะครับ ให้เฮาได้เก็บเกี่ยวนะครับ เป็นข้าวพันธุ์หอมนิลนะครับ ข้าวเจ้าสีดำนะครับ มีรส มีกลิ่นหอมนะครับ รสชาติก็อร่อยนะครับ นะครับ พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ สิแตกต่างจากนาหว่านนะครับ เพราะว่านาหว่าน ใส่ข้าวปลูกหลายนะครับ แล้วก็ ต้องเปลืองปุ๋ย มีหญ้านะครับ คิดว่าผลผลิตก็สิ ได้น้อยกว่าการดำนะครับ อันนี้ดำเฮาใส่กล้านิดเดียวนะครับ กอละต้น หลังจากนั้น 3 เดือน ให้หลังนะครับ พี่น้องก็จะเห็นตามภาพนะครับ แตกกอขึ้นนะครับ จาก1ต้นเป็น 10 ต้น 15 ต้น 20 ต้นนะครับ พี่น้อง อยากปรับเปลี่ยนนะครับ จากนาหว่าน เป็นนาดำนะครับก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ บ่ต้องใส่กล้าหลายนะครับ ใส่กล้าต้นหนึ่งต่อกอหนึ่งนะครับ ถ้าซ่อมเบิ่งผลผลิตนะครับ อีก เดือนหนึ่งข้างหน้านะครับ ผลผลิตก็สิออกนะครับ ช่วง ต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ ผลผลิต ข้าวแปลงนี้ก็สิออกนะครับก็สิไปเปรียบเทียบกับนาหว่านนะครับ ว่าแตกต่างกันส่ำใดเนาะพี่น้อง สนใจก็ลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการเฮ็ดนาเบิ่งนะครับ จาก นาหว่านนะครับ มาเป็นนาดำคือสมัยโบราณโบราณที่พ่อแม่เฮาพาเฮ็ดพาสร้างนะครับ บ่เปลืองปุ๋ยนะครับ อาจจะ เสียเวลานิดๆหน่อยๆนะครับ เราก็คอยดำไปมื้อละนิดมื้อละหน่อยนะครับ เป็นการประหยัดนะครับ ต้นทุนในการเฮ็ดนานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พ้อกันเพียงส่ำนี้นะครับ สิถ่ายลงให้พี่น้องได้เบิ่งอีกรอบหนึ่งก็คือตอนเก็บเกี่ยวนะครับ และสิเปรียบเทียบกับ นาหว่านนะครับ ว่าแปลงขนาดนี้ นาดำเฮาได้ส่ำนี้ นาหว่านได้ส่ำนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ